แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาศัยจุดอ่อนที่น้องนักศึกษาปีสามคนหนึ่งอยู่คนเดียวที่หอพักใกล้กับมหาวิทยาลัยค่ะหลอกลวงน้องคล้ายๆคดีน้องชาลอตนางงามก็คือให้คุยโทรศัพท์ตลอดเวลาไม่ให้วางสายหลอกลวงให้น้องโอนเงินที่ได้มาจากทางบ้านอ้างว่าได้ทุนเรียนต่างประเทศโอนไปให้ล้านกว่าบาทยังไม่พอยังหลอกให้น้องย้ายที่อยู่ย้ายไปอยู่อีกหอพักหนึ่งแต่ที่สุดแล้วพ่อแม่ประสานตำรวจเข้าไปช่วยน้องเอาไว้ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูภาพนะคะจังหวะเนี่ยตอนตำรวจเข้าไปน้องไม่กล้าเปิดประตูให้ตำรวจเพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจไง
ค่ะ
ตำรวจตำรวจ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าระวังนะ
น้องไม่เป็นไรตำรวจตำรวจ
ชื่อของน้องอ่ะชื่อของคุณอ่ะ
ตำรวจครับอยู่กี่คนอยู่คนเดียวใช่ไหมลูก
ถูกคนแอบอ้างเอาไปใช้ในกระบวนการคอลเซ็นเตอร์
เปิดตัวอาลูกเปิดตัวหน่อยตำรวจตำรวจครับ
เพราะฉะนั้นระวังนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตำรวจลูก
เราต้องย้ายที่อยู่ไปอีกหอพักหนึ่งไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแก๊งคอล
เอาไม่ต้องกลัวพี่เป็นรอพอที่นี่นิติบุคคลเนาะ
วางสายก่อนไม่วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆก่อน
เซ็นเตอร์อ่ะ เขาจะตามมาทำร้ายคุณนะ
วางสายไว้ข้างไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องวางสายมันมันมันวิดีโอคอลอยู่
ฉะนั้นจังหวะที่ตำรวจตัวจริงตามไปช่วย น้องนึกว่าเป็นแก๊งคอลค่ะ
ไม่กล้าเปิดประตู
ไม่กล้าเปิดใช้เวลานานพอสมควรและที่สำคัญ
เดี๋ยว เปิดยังพี่ตำรวจพี่ตำรวจไม่ต้องกลัวลูกพี่ตำรวจครับ
พอตอนเปิดเข้าไปแล้วท่านผู้ชมคะน้องยังคงคุยสายวิดีโอคอลกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ตำรวจก็เลยด่ากันกับคอลเซ็นเตอร์เลยอ่ะดูตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้งแต่ตำรวจไปเคาะประตูเลยค่ะ
ตำรวจตำรวจน้องไม่เป็นไรตำรวจตำรวจ ตำรวจครับอยู่กี่คนอยู่คนเดียวใช่ไหมลูก เปิดตัวอาด้วยลูกเปิดตัวหน่อยตำรวจตำรวจครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตำรวจลูก
เอาไม่ต้องกลัวพี่เป็นรอพอที่นี่นิติบุคคลเนาะ
วางสายก่อนไม่ต้องวางโทรศัพท์ไว้ข้างก่อน วางสายไว้ข้างไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องวางสายมันมันมันวิดีโอคอลอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ออกเดี๋ยวมัน
เดี๋ยว เปิดยังพี่ตำรวจพี่ตำรวจไม่ต้องกลัวลูกพี่ตำรวจ
ตำรวจพี่นิติพี่นิติพี่นิติบุคคลอ่ะ
เออบอกมาถ่ายตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนูที่ตายแล้วลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะพี่ตำรวจนะครับปลอดภัยแล้ว นะครับเอาตัวก่อนเอาไปดูก่อนนะ ทีนี้เขาหลอกหนูว่าไงลูกบอกอาดิ
ค่ะ
เขาหลอกหนูว่าไงอาสวัสดิ์อะไรนะสวัสดิ์สื่อของหลวง
ขอคือคือคือว่าหนูได้รับโทรแจ้งมาจาก Corporation นะคะว่ามีคนเอาเลขประจำตัวหนูไปติดตั้งเราเตอร์เอาไว้หลอกฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็พอให้หนูเดินเรื่องแล้วก็ทีนี้ก็ต้องคอคุยกับตำรวจในในสายอะค่ะสนเออสภ.ป่าตองค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็
คุย
ตอนที่
เรา เราจะคุยกับใครอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้น้องกูจะตามจับมึงให้ได้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวกูจะตามจับมึงให้ได้เดี๋ยวเจอกัน
โอ้โห
ด่าตำรวจตัวจริง
ไม่ได้กลัวตำรวจด้วยนะคะ ด่าแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขารู้ว่าเป็นตำรวจหรือเปล่านะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะจะเห็นว่าตลอดช่วงเวลาที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยคือเราต้องจำเป็นต้องเบลอหน้าน้องไว้นะคะแต่ท่านผู้ชมคงพอบอกได้จากน้ำเสียงและท่าทาง
คุยกับใครอ่ะ
น้องหวาดกลัวอย่างมากเลยนะคะน้องเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยว่า
ฮะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง
ก็มีคนโทรศัพท์มา
กูจะตามจับมึงให้ได้เดี๋ยวเจอกัน
แล้วบอกว่ามีคนเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของน้องเนี่ยไปติดตั้งเราเตอร์ไว้ฉ้อโกงจากนั้นให้น้องเดินเรื่องในการปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแล้วก็นั่นแหละกลายเป็นคุยสายมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะหลังจากช่วยน้องได้เสร็จนะคะตำรวจก็พาตัวน้องมาที่สภ.คลองหลวงค่ะน้องยังมีอาการหวาดวิตกและร้องไห้นะคะยังไม่สามารถจะพูดคุยกับสื่อหรือให้สัมภาษณ์อะไรได้จากนั้นก็มีครอบครัวมาหานะคะเอาลองดูบรรยากาศตรงช่วงนี้นะคะคือน้องเนี่ยมีญาตินั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะพี่หมวยมีคุณพ่อแล้วก็น่าจะมีคุณน้าอีกท่านหนึ่งแต่น้องก็คือยังมีอาการหวาดกลัวชัดเจนมาก
คนนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราหลงก้นมันหลงก้นมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆลูก
ขอบคุณตำรวจนะครับ
ไม่เป็นไรครับมันหน้าที่ผมอยู่แล้วครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อเอากำลังมา คนนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่ะแล้วก็มีทางผู้กำกับสภ.คลองหลวงพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ค่ะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่น้องนักศึกษาปีสามคนนี้โดนหลอกลวงบอกว่าคือตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้อะค่ะก็คือเมื่อคืนนี้แหละกลางดึกคุณพ่อคุณแม่ของน้องค่ะมาแจ้งความที่สภ.คลองหลวงตีสอง บอกว่าติดต่อลูกสาวไม่ได้แล้วลูกหายไปจากหอพักเชื่อว่าลูกน่าจะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปติดตามนะคะแล้วเคราะห์ดีว่าไล่จากกล้องวงจรปิดได้คือหอพักที่น้องอยู่เนี่ยมันมีวงจรปิดค่ะหอพักเดิมเนาะที่คุณพ่อคุณแม่รู้จักเนี่ยพอดูวงจรปิดปุ๊บชัดเจนเลยน้องนั่งรถแท็กซี่ออกจากหอพักไปด้วยตัวเองหอพักเดิมอยู่ย่านคลองหลวงน้องนั่งแท็กซี่ออกไปอย่างรีบร้อนและไปเช่าหอพักอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ย่านคลองหลวงเหมือนกันก็คือใกล้ๆกับหอเดิมนั่นแหละค่ะก็เลยตามไปเจอแล้วเป็นภาพนี้ว่าตำรวจเข้าไปช่วยเหลือเมื่อช่วงประมาณเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงที่ผ่านมาสอบถามน้องน้องเล่าว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาคือสายแรกอ้างว่ามาจากผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือก่อนบอกว่าอ่ะชื่อคุณคนนี้ใช่ไหมคุณน่ะถูกเอาชื่อไปใช้เป็นซิมผีแล้วซิมผีเนี่ยเอาไปใช้ในเราเตอร์ ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปฏิเสธใช่ไหมถ้าปฏิเสธเดี๋ยวส่งข้อมูลให้ตำรวจนะตำรวจจะโทรไปหาจากนั้นสายสองมาเลยค่ะสายสองอ้างตัวเป็นตำรวจสภ.ป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะก็บอกว่าน้องต้องเดินเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนเดิมท่านผู้ชมมุกก็คือวิดีโอคอลแล้วให้เห็นพื้นหลังเป็นคำว่าสภ.ป่าตองบอกว่าให้น้องเนี่ยโอนเงินมาให้ตรวจสอบทั้งหมด ตอนแรกน้องโอนเงินของตัวเองไปแล้วนะคะพี่หมวยแต่เหมือนกับว่ามิจฉาชีพมันยังไม่พอใจ
ค่ะ อืม
บอกน้องว่าให้น้องออกอุบายกับพ่อแม่ตัวเองว่าตัวน้องได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ต้องใช้เงินมีค่าใช้จ่ายให้คุณพ่อคุณแม่โอนเงินมาต้องใช้เงินประมาณหนึ่งล้านบาทปรากฏคุณพ่อคุณแม่โอนเงินมาให้น้องค่ะก็จะเห็นไทม์ไลน์ตรงนี้นะคะสามกุมภาพันธ์เนี่ย น้องติดต่อกับคุณแม่ทาง Facebook คุณแม่ก็เริ่มโอนเงินให้น้องเลยรอบแรกนี่โอนจากบัญชีของคุณพ่อก่อนนี่ค่ะอย่างที่เห็นไปเนาะไล่ไปห้ารอบจากนั้นคุณแม่ไปโอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม โดยใช้บัญชีของแม่อีกโอนให้น้องอีกสิบสองรอบนี่ค่ะแล้วยังไม่พอวันต่อมาสี่กุมภาพันธ์ให้น้าชายของน้องโอนเงินเข้าบัญชีอีก ทั้งหมดที่โอนเงินเข้าบัญชีน้องไป หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันกับอีกหนึ่งบาท ตีกลมๆว่าล้านห้า เนี่ยแหละค่ะน้องโอนไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมดเลย เท่านั้นยังไม่พอมันยังไม่หยุดนะได้เงินไปจากน้องเนี่ยเกือบล้านห้านะยังไม่หยุดยังไปบอกน้องอีกว่า เดี๋ยวเงินตรงนี้จะตรวจสอบนะแต่ระหว่างนี้น้องต้องย้ายที่อยู่เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
มีคนเอา
แก๊งคอลเนี่ยมันเริ่มรู้แล้วนะว่าน้องไม่ยอม
ค่ะ
ไม่ยอมร่วมขบวนการฉะนั้นเดี๋ยวมันอาจจะตามมาแล้วจะตามมาทำร้ายน้องน้องต้องรีบย้ายที่อยู่น้องก็ไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่อีก
อืม
ย้ายไปอีกหอพักหนึ่งด้วยตัวเองเคราะห์ดีว่ามีวงจรปิดเนี่ยค่ะแล้วยังไม่หมดท่านผู้ชมมันยังไม่จบตรงนั้นมันยังหลอกซ้อนสองโดยการหลอกไปทางพ่อแม่ของน้องอีกเพราะว่าได้ข้อมูลจากน้องแล้วไงว่าคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรมีเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไงไปหลอกคุณพ่อคุณแม่ซ้ำอีกต่อหนึ่งว่าลูกถูกเรียกค่าไถ่นะหาลูกไม่เจอใช่ไหมลูกหายตัวไปใช่ไหมโอนเงินมา
อืมอืม
สามแสนบาทเดี๋ยวจะได้ตัวลูกคืนแต่จังหวะที่มาหลอกเรียกค่าไถ่พ่อแม่น้องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่กับตำรวจสภ.คลองหลวงแล้วค่ะก็เลย ไม่ได้ผลตามไปช่วยน้องเอาไว้ได้ทัน ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้น้อง จิตใจยังหวาดผวาอย่างหนักรวมไปถึงพ่อและแม่ด้วย
ก็ให้หนูเดินเรื่องแล้วก็ทีนี้ก็ต้องโทร
ทราบว่าน้องเนี่ยก็ไปอยู่หอพักแห่งหนึ่งไปเช่าหออยู่ที่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากนะครับ คอลเซ็นเตอร์นะครับว่ามาโทรมาจากโทรศัพท์แห่งหนึ่งน้องเนี่ยมีการเปิดเป็นซิมผีซิมที่ใช้ในการทำความผิดน้องก็ว่าไม่ใช่ก็ให้ยืนยันตัวบุคคลนู่นนี่นั่นตามแนวทางเดิมๆอะฮะน้องก็ได้ส่งข้อมูลส่วนบุคคลส่วนหนึ่งให้ฝ่ายนั้นไปสักพักหนึ่งก็มีทางคอลเซ็นเตอร์อีกทีมหนึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจป่าตองภูเก็ตโทรมาอีกแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ย มีการเปิดบัญชีม้าแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันก็เห็นเป็นพื้นหลังเป็นสภ.ป่าตองแล้วก็มีการที่บอกว่าเนี่ยต้องนู่นนี่นั่นส่งเงินมาตรวจสอบก็ส่งเงินไปหมดแล้วจะช่วยทางคดีได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็หนูไม่มีแล้วก็ให้หลอกพ่อแม่ครับจะบอกพ่อแม่นะจะไม่ช่วยนะก็ปล่อยอะไรเงี้ยน้องก็กลัวแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยโอนไปจน ระดับหนึ่งแล้วก็หลอกน้องว่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ยว่าตัวจริงเนี่ยเขารู้แล้วว่าเราอยู่ไหนเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายเราเราไปหลบที่อื่นก่อนน้องก็เลยย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแล้วก็โทรหาผู้ปกครองเพราะเขาได้ข้อมูลจากเขาน้องเขาแล้วไงฮะว่าจับน้องไม่ได้ค่าไถ่นะมีเงินต้องจะส่งมาสามแสนแต่ตอนนั้นพ่อแม่อยู่กับเราแล้ว รู้ข้อมูลมาแล้วขนาดตำรวจพาพ่อแม่ช่วยยังยังกลัวเอ๊ะใช่หรือเปล่าเขาห้องก็ยังกลัวอยู่เลยน้องเขาก็ต้องขวัญเสียนะครับก็เจอก็นั่งร้องไห้นะเพราะพวกนี้เขาจิตวิทยาสูงนะฮะข่มขู่จนกระทั่งแบบกลัวและลนโทรศัพท์มาเกี่ยวข้องประสานงานนี่สี่ซิมสี่เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์กับห้าบัญชี ชื่อของซิมม้าบัญชีม้าทั้งหมดนะครับอายัดบัญชีตลอดสายอันนี้ก็ทำไปแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
เออคือเล่นกับความกลัวนะคะท่านผู้ชม
อืม
เล่นกับความกลัวและอย่างที่บอกเนาะว่า
อืม
น้องอยู่หอคนเดียวอ่ะพี่หมวยก็ไม่มีใครให้ให้คำปรึกษาน้องแล้วมันก็บอกอีกว่าห้ามบอกใครนะข่มขู่สารพัด
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมอย่าคอมเมนต์แรงนะคะ
อืม
สงสารน้องอ่ะ
ค่ะ
เขาเสียหายแล้วนะเสียเงินด้วยแล้วก็ตอนนี้สภาพจิตใจก็ไม่ดีเนาะ
ตกใจมากตัวสั่นเลยนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ใช่ตัว คือเราจำเป็นต้องเบลอหน้าน้องเนาะแต่ตูนน่ะได้ดูฟุตตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยท่านผู้ชมแววตาน้องคือน่าสงสารจริงๆแววตาคือหวาดกลัวอย่างที่สุดเหมือนกับลนลานเลยอะค่ะไม่รู้ว่านี่คือใครที่เข้ามา
เนี่ย เอามือกอดอดอยู่
ท่าทางก็ ใช่น่าสงสารค่ะ
โทรแจ้งมาจาก Corporation นะคะว่า
ตอนพูดก็คือตัวสั่น
มี
ค่ะ
คนเอาเลขประจำตัวหนู
เล่นกับความกลัว
ไปปิดกั้นเราเตอร์
อืม แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ใช้จุดนี้เป็นจุดหลักในการหลอกลวง
พอให้หนูเดินเรื่องแล้วก็
ไม่เฉพาะน้องนักศึกษายังมีคุณยายวัย แปดสิบห้าปี
อ่าใช่วันนี้มีอีกเคส